สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้ำหวานเช่นเคยนะคะ ที่รถบ้านสมชายนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ 2 สาขานะคะลูกค้า สาขาแรกนะคะ เราอยู่ที่คูซ้ายถนนประชาร่วมใจ 16 นะคะ ใครไปไม่ถูกกิ้งกลางสอบถามได้เลยค่ะ อีกสาขาหนึ่งนะคะที่เสรีไทย 68/1 นะคะ เลยโรงพยาบาลเสรีรักษ์มานิดนึงนะคะแล้วก็จะเป็นทางเข้าตรอนะคะ เข้ามาตรงนี้สามารถมาดูรถได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเดียวตอนเดียวกระบะตู้ทึบนะคะ รถอีโก้คาร์นะคะ สไตล์ครอบครัวเราก็มีนะจ๊ะ สำหรับวันนี้มาจนถึงขนาดนี้แล้วมาดูคันนี้เลย BMW นะคะ 318i เครื่อง 2.0 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยมากๆเลยคันนี้สวยแม้กระทั่งป้ายทะเบียนด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ สภาพภายในห้องคนขับนะคะ สวยมากๆ เอี่ยมมากๆ ใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 099-358-1149 ได้เลยจ้าสำหรับคอนโซลหน้านะคะสำหรับ BM คันนี้นะคะ เป็นแมนนวลนะคะ แล้วก็สามารถใส่เครื่องเล่น DVD ได้เลยนะคะ FM AM นะคะ ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยจ้า ด้านข้างห้องคนขับนะคะ มองไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ ประตูข้างเปิดแบบนี้นะคะ คนขับสามารถเข้ามานั่งได้อย่างสะดวกแน่นอนเลยจ้า ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับส่วนอื่นนะคะ ลูกค้าห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ย เวลาเราเปิดแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปอย่างสะดวกเหมือนกันค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ถือว่าเป็นความกว้างมากๆเลยนะคะ ส่วนล้อนะคะ คันนี้นะคะ BM เป็นล้อแม็กจากศูนย์ BM เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ มาดูห้องเครื่องนั่นเลยเห็นไหมคะ ว่าเป็นโลโก้ของ BMW นะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เรายังอยู่ที่เดิมทุกอย่างเลยนะคะ แล้ว ฝากระโปรงตัวนี้นะคะ เป็นระบบโช้คด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องหาที่เกาะที่อะไรเลยจ้าสภาพห้องเครื่องนะคะ ถือว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลมาเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ห้องเครื่องอันนี้นะทำความสะอาดง่ายนะคะ ใครได้เครื่องคันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยจ้ะลูกค้า ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ จะมาดูรถกับเรานะคะ สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้ที่ 099-358-1149 ที่เซลล์น้ำหวานได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ รถของเราได้มาตรฐานเกรด A นะคะ ไม่ชนไม่พลิกคว่ำแล้วก็ไม่จมน้ำมาแน่นอนค่ะลูกค้า ลูกค้าคะ หน้าฝนแบบนี้แล้วควรจะมีรถใช้กันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย